เดี๋ยวนี้เราก็จะไปกินกัน กินปิ้งย่างบุฟเฟ่ที่ร้านอากะค่ะทุกคนค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I can walk, see, hear, I should celebrate. Think I can change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need
ไม่กิน
all I need.
มันมีน้ำจิ้มนะ
Yeah, kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?
นี่ของ ปิ่นโต
You're only young once, yeah, that's all great, but I also wanna
มีกระเทียมพริก แล้วก็มีซอส
เตอร์โชว์หน่อยจีโชว์ฝีมือให้นาจอยด้วยนะ
ครับ ใส่กระเทียมด้วย โอ้
อันนั้นคืออะไรโชยุเหรอ
อ้าว
ซอสซึเกะทาริ
อ๋อ
โอ้ใครสั่งอะไรมาบ้าง
เตอร์เอง
เจอเองปิ่นโตโชว์หน่อยเร็วสั่งอะไรมากุ้งกุ้งกุ้งอ่ะ อ่า
มันคือเคซาดิญ่า
อ่ะ ปิ่นโตปิ่นโตปกมือแล้วอ่าแซลมอน
อันนี้แซลมอน อันนี้หมูซอสโคชูจัง
ค่ะ
คาราบาลสิบหลอดแล้วเหรอ
ข้างล่างเป็น
มาแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้ใครสั่งคะ พี่อังเหรออ่ะไป ปิ่นโตได้สั่งข้าวผัดไหมลูกสั่งเหมือนกันใช่ไหม
ข้าวผัดพี่ไม่ได้สั่ง
อันนี้น่าจะเป็นเซตปิ่นโตมะ อันนี้มารวมกันใช่ไหมคะ หมายถึง อ่ะ อันนี้พี่อังสั่งเหรอคะ โอเค ขอบคุณครับ
เด็กเตอร์ปรุงให้
ใช่ พี่อังสั่งชีสด้วยใช่ไหม โอเค
ใช่ไหมสั่งไหมจำไม่ได้ชีสอะ
สั่ง
สั่งใช่ไหมคอปเตอร์สั่งใช่ไหม
ไม่ใช่แม่แล้วจะใคร
คอปเตอร์แน่นอนเลย
ไม่ใช่เตอร์
ไม่ใช่เตอร์เหรอ อ๋อแม่สั่งนี่ไงมีกุ้งด้วย
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live my life? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life, doing lots of cocaine. Wake up, living with no shame. Wake up, sleeping in on Sundays. I guess it's different for you, but that's okay.
มาแล้วนั่ง
I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. Try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, I can show you what you want. Living life, every day, late at night,
โอ้โอ้โห
สั่งแซล
อ่าอาคอปเตอร์ใส่ให้น้าหน่อยอืม
ปิดไม่ใส่
เอาเป็นอาใส่ให้แม่หน่อย
ไม่มีที่ใส่
นี่ปลาหมึกยักษ์
ชีสแม่ไปไหนแล้ววะเตอร์
ฮะ
ปิ่นใส่ปลาหมึกยักษ์ให้แม่ด้วย
วางแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
อ่า วางตรงนั้นแหละอืม ปิ่นอันนี้อันนึงอันนี้ใส่หน่อย
มันเต็มแล้วแม่ไม่
แต่ช่างนี้
อืมอันนี้ดี อืม มีโชว์ skill เลย เป็นตัวโชว์ skill นี่เดือดแล้วจอย
อืม
มันจ้ะ
คืออะไรลูก
มันคือเนื้อลูกเต๋า
เนื้อลูกเต๋า อืม
นี่ไงปิ่นเอาเนื้อไปคลุกดิ
<laughs> อันนี้
กระเทียม
โอ้ยกระเทียม
กระเทียมอีก
กระเทียมไปแล้ว โอ้เสียดายกระเทียม
เห็นเขามีนี่ด้วยอะแม่
โอ้โห ใหญ่มาก โอ้ เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้ะ อืม น้ำอะไรคะ ดูทำหน้าดิฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย
น้ำอะไรคะ
มะนาว
อ๋อ น้ำมะนาว เป็นไงครับคอปเตอร์
จอยแบ่งกับพี่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ มาละมาละ ปิโตกินอะไรลูก มัชเมลโล่เหรอ ไหนดูดิ